มายแอนนัท
ว้ายนี่มันคุณแม่ขายาวนี่ mommy long leg เฮ้ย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 เอ้ยนี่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  เสียงหัวเราะอย่างหลอนเลยนะเยอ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 ะไอ้ โอ้ใช่ก็ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮ่า
ชายเกิลมันจับบันนี่ไปเมื่อตะกี้น่ะดีนะที่มันหล่นลงไปข้างล่างบันนี่ก็เลยหลุดออกมาได้
บันนี่ เฮ้ยเธอมันจับเธอไปเหรอโอ้ยนี่โชคดีมากเลยนะเนี่ยฮะ
ไม่ บันนี่จับมันอะจับอยู่ใต้ท้องเกาะไว้อย่างเงี้ยเกาะแง่
<laughs> เธอเป็นลูกลิงหรือเปล่าเกาะอยู่ใต้ท้องน่ะ
ลูกลิงที่ร้องกวกกวกอะนะ
ลองจักจัก
ว้าวบันนี่จะลงไปดูว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้าง
เออบันนี่เธอ
อุ้ยไม่มีศพมันเลยแฮะ
ฮะอย่าบอกว่ามันยังไม่ตายนะ
อ้า
ว้า ยบันนี่มันไม่ตายจริงๆด้วย
ชายเกิล เย้บันนี่รอด <laughs> บันนี่รอดบันนี่รอดทุกคนดีซีบันนี่รอดเย่เย่เย่ฮัลเลฮัลเลฮัลเล
เฮ้ย
โยโยโยฮัลเลฮัลเลฮัลเลเย่เย่เย่ว้า
เฮ้ย บันนี่ <laughs> เธอโดนอะไรตายนะเออเออเธอโดนมันจัดการนี่นะแต่เมื่อกี้นะบันนี่ตอนที่ฉันเห็นมันตกลงมาน่ะฉันไม่เห็นศพมันแบบที่เธอบอกเลยนะ
นั่นมันชายเกิลมันมาแล้ว
ลงมาลงมา <laughs> ใช่ใช่ใช่เออ
อ้าวมันตกไปแล้ว จำน้ำหน้ากันเราหัวเจาะ
เออเออบันนี่เหมือนเธอแอบกินอะไรอีกแล้วนะ
ฉันก็จะรู้ได้ไงเนี่ย
เออเฮ้ยเสียงเธอมันแบบมีพิรุธมากเลยนะ เอ๊ะกินอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรอยู่ในปาก
<laughs> แต่ว่าบันนี่ฉันรู้วิธีจัดการกับมันแล้วจับมันโยนลงเครื่องบดให้หมดเลย
ดีมากเลยชายเกิลจัดไปจัดไป
ว้าวบันนี่นี่ทำไมมีรถหลายแบบจังเลยนะตั้งแต่คันเล็กกระจ๋อยหลอยรถโซฟารถเข็นรถธรรมดารถถังรถถังยิ่งใหญ่และรถถังยิ่งใหญ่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 ขึ้นไปอีกนะ
แล้วก็รสดีอร่อยเฉยอะอร่อยเฉย
เชอะ <laughs>
ต่อไปนี้เราจะพาทุกคนไปพับกบแฮ่พบกับแฮ่ถูกแล้วการขับรถชนเจ้าแม่ mommy long legs
ว้าว
จัดไป ดูบันนี่ไว้นะรถมาเร็วมากเลยเห็นไหมฟันฟุ้งเลยงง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 งเราจะชนก้นเขาไปเลยลอดใต้วางขา
โอ้โห ฝุ่นตลบ
บุญตลบลอดใต้วางขานี่แน่อ้าว
ว้าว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 โอ้ช็อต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 บันนี่รอดไปเลยรอดไปเลยรอดไปเลยเธอ
พลังจงมา
เฮ้ย เอา
อ้าวรถพัง
<laughs>
<laughs> รถพังเฉยอะชายเกิลดูซีทุกคนว้าพลังรถใต้หวังขาแง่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 บันนี่จะดวงดีบันนี่จะดวงดีบันนี่จะดวงดีว้าวว้าวเขาบอกว่าถ้ารอดใต้หว่างขาช้างเนี่ยเราจะดวงดีนะชายเกิล
ว้าว เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยก็เจ๋งอยู่เหมือนกันนะฉันว่านะถ้าเธอลอดใต้วางขาเจ้า mommy long legs ครบสิบตัวเธอจะต้องโชคดีมากๆแน่ๆเลยเร็วๆๆๆๆขับรถหรือว่าวิ่งลอดใต้วางขาเหมือนกันไหมบันนี่
เฮ้ยประเด็นวันนี้เราไม่ได้จะมาลอดใต้หว่างขานะชายเกิลเราจะเอารถชนเจ้า Mommy Long Legs เลยนี่คันต่อไปขึ้นมาชายเกิลด้วยกันเลย
โอเคโอเค
ไปสามสองหนึ่งแง
ไปเลย
รถแรงก็งี้แหละไปย่า
ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ฉันว่านะเออเออเออ
ตัวเธอหนักกว่าฉันหน่อยนะฉันว่านะ
รถคันนี้ยังไม่แรงเท่าคันรถโซฟาหรือเปล่านะฝุ่นไม่ตลบ
เฮ้ย นั่นน่ะสิย่า
เออ
เดี๋ยวมันต้องถึง มันต้องถึงนะ เออ ยังไง
ความเร็วเราอยู่ที่แปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วตอนนี้ว้ายชนก้นมันเลย
ย่า เออ
เฮ้ยสร้าง
เออ
damage สร้าง damage แงแงแงงัดงัดงัดแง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 
ชนมัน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 โอ้บันนี่เธอดำดินไปแล้วนะ
โอ้อ้าวรถล้ม
เอ๊ะ เอ๊ะรถล้มเออเออ มันไม่กระทบกระเทือนอ้าวอะไรรถหายพังไปเลยหุย
ตายรถพัง
บันนี่
อุ้ยทำไมมันแข็งแรงจังเลยอะเจ้าตัวนี้เนี่ย
นั่นสิเออ
ไม่ได้ชายเกิลคันต่อไปคันต่อไปรีบมารีบมาเร็ว
เร็วเร็วๆก่อนที่มันจะตื่นกันตอนนี้มันหลับกันอยู่
นี่คันนี้รถแรงมากเลยไม่อยากจะบอก
อึ๊บ มุ่งหน้าชนมันเล
ตายซะเธอ
ย
ว้า
เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ take off take off อีกรอบหนึ่งช
อีกไหม รอบอีกรอบอีกรอบ go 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 โอ้โอ้
นอย่า
อุ้ยบันนี่มันแข็งแกร่งน่ะ
อีกรอบอีกรอบแข็งแกร่งก็ต้องเจอรถเรางา
หนึ่งสองสาม
ว้า
เออเอา
อ้าวเหลือแค่ล้อ
<laughs>
<laughs> รถไม่รอดใช้ก็เปลี่ยนคันเปลี่ยนคันเร็ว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 
โอ้ยตายแล้ว เอ้ย
ต่อไปต้องรถออฟรถรถวิบากติดปืนอ่ะนะ
โอ้ยฉันว่านะ
อืม
มันต้องเออเออคันนี้คันนี้ฉันขึ้นไม่ได้ฉันจะคอยสังเกตการดูนะบันนี่เธอไปเลย
ได้เลยยิงไปก่อนเลยก่อนอื่นนี่
เอ้ย
นี่แน่เปิดทางเปิดทางใช้ก็ยิงเปิดทางไงเป็นไง
ฮ่าฮ่าฮ่ามันเลยมันเลยมันเลย
นี่นี่นี่เด้ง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 ไปไง
เฮ้ยบันนี่
นั่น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 
เออโว
นี่แน่
้
ว้าว รถยกล้อ
อุ้ย ไม่มีอะไรทำมันได้เลยน่ะโอ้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  ช็อตรถช็อตรถช็อต่
นี่แน อุ้ยรถติดขารถติดขาแง
ว้าว
นอ้าว
รถคว่ำ
ความ
ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่ารถหงายหรือเปล่านะไม่ใช่รถคว่ำ
นั่นน่ะสิมันจบแล้วครับนาย
โอ้ยบันนี่มันแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้น่ะขนาดรถถังชน
เออ นั่นน่ะสิ
ยังไม่เป็นอะไรเลยน่ะ
รถหุ้มเกราะรถหุ้มเกราะ
อ๋อขนาดรถหุ้มเกราะชนยังไม่เป็นอะไรเลยน่ะ
ไม่เป็นไรชายเกิลอีกคันหนึ่งเราใช้รถถังรอบนี้ ยิงก่อนเลยหนึ่งนัด
อ่า
เปิดทางไปก่อน
เยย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 ย
ย่า เป็นไงล่ะ มากฉันก็ยิงมันยิงไปไปเรื่อยๆนี่แน่เป็นไงล่ะ
ยยยยยยย
อีกสักนัดหนึ่ง
เออ
เออไป
ฝุ่น
ชนเลย
ควันตลบ คิวโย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 ฉันจะคอยยิง
อย่า นี่แน่
เออติด
อืม
ติด ติดนะติด มันติด
นั่นน่ะสิชายเกิล โอ้ยรถถังนี่ไม่แรงเลยแฮะเออ
เออเออ
โอ้เลี้ยวยากเลี้ยวยากว้ายเกิดการควบคุมว้าย
เออลาย เออ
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 รถถังนี่มันก็ขับยากเหมือนกันนะเนี่ย
เออไปนี่เมื่อกี้เออเออเราพลาดไปน่ะ
มันลื่นใช่ก็มันลื่น สุดท้ายแล้วรักนี้ก็ต้องจบเด็กคนได้พบว่ารถทำอะไรมันไม่ได้ต่อยทำมาดีแค่ไหนมันก็ต้องจบ
ฮ่าไปดิเธออย่าเพิ่งขับนะฉันขอดูเธอนั่งรถหน่อย่
นี่แน
เธอรู้สึกเย็นก้นหรือเปล่าน่ะ
นี่แน่มันก็เย็นๆหนาวๆนะชายเกิล
อ้าวรถหาย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งบันนี่ขออัปเกรดมันหน่อยย่าเออ
เออ <laughs> โอ้เอ้ย
ชายเกิลฉันอาบน้ำแล้วนะ <laughs> บันนี่มาแวว
มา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 
มา
เอ๊บ
รอบนี้บันนี่จะไม่ยอมหรอกชายเกิลนี่
เอ๊บ
สามสองหนึ่ง นี
เย้
่
อ้าย
<laughs> เป็นไงล่ะตายเลยนะ
เอิม บันนี่
หมายถึงบันนี่เนี่ยตายเลยเนี่ย
นั่นสิฉันก็เกือบตายแล้วแต่ว่าฉันดีดตัวออกจากรถถังทันก่อนควันขโมงโฉงเฉงเลย
ทำไมมาถึงรอดได้นะชายเกิลขนาดป้อมปืนที่มันแรงที่สุดของรถคันนี้ยิงไปพวกมันยังไม่ตายเลย
โอ้นั่นนะสิ
ไป ชนเลยอย่า
go go go
ปึ้ง กดพ่นอย่างเดียวอย่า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 ทำ damage มันยิงเหรอ
เยโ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 ย โอ้โอ้
ป้อมปืนเล็งที่ก้นแล้ว
ยาย
ยิง
เออ
<laughs> มันแข็งแรงมากเลยชายเกิลบันนี่ยอมแล้ว
เออชายก็ก็ยอมดูสิไม่เป็นอะไรเลยบันนี่หรือว่าเรา หรือว่าเราชนมันผิดจุดเราอาจจะต้องไปชนมันด้านหน้าก็เป็นได้นะ
ไม่ชงไม่ชนแล้วบันนี่จะล่อมันลงเขาวงกตอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ยายบันนี่โอ้โอ้เธอไม่บอกฉันว่าเธอจะล่อมันแล้วโอ
นะ โอ้ ว้าว
้
มันรอดจากเขาวงกตไปกี่ตัวเนี่ย
โอ้ เฮ้ยบันนี่มันยัง
อีเจ้าสองเตียสองตัวนี้ไม่ขยับเลย อีเจ้าสองตัวนี้ไม่ทำอะไรบันนี่แฮะ
เฮ้ย ฮ่าฮ่า
สงสัยเราเป็นพวกว่ามันวิ่งมาแล้วชายเกิล
ว้ายเฮ้ยเฮ้ย
ว้ายมันกลับบันนี่ไปแล้ว
ลงมาลงมาเชคก็กำลังล่อมันเฮ้ยตอนนี้มันค้างอยู่ว้ายโอ้ตกใจหมดเลยเฮ้ย
ว้าในที่สุดพวกมันก็ตายหมด
ยังไม่หมดนะบันนี่มันกำลัง
เป็นไงล่ะ
เดินอยู่ในเครื่องบดอยู่นะดูสิยุกยิกยุกยิกอยู่เลยสงสัยขามันติดหัวมันติดมันเลยตกลงไปข้างล่างไม่ได้นะ
เดี๋ยวมันก็ต้องตายชายเกิลนี่โดนระเบิดบันนี่ไปชายเกิลช่วยกันโดนเลยนี่
เลือดตัวสุดท้ายโอ้โอ้ หมดแล้ว
นี่เย่ ในที่สุด เราก็จัดการมันได้ด้วยวิธีการแบบ ง่ายง่ายเต่าตุ่นเนี่ย
<laughs> นั่นสินะอุตส่าห์ใช้รถตั้งหลายคันยังจัดการไม่ได้เจอเครื่องบดไปเท่านั้นแหละไม่รอดเครื่องบดที่แข็งแกร่งที่สุด
ไม่รอดอยู่แล้วถูกต้องแข็งแกร่งที่สุดเอออ้าว
อ่ะ มันส่งพวกมาน่ะ